สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 2 เดือนมีนาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market นะครับกับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับเทรดดีมีรางวัลใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับโปรโมชั่นประจำปีคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเรามีให้แล้ว XM ครับเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นโบนัสเงินฝาก 100% สูงสุด 500 US ดอลลาร์ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับสำหรับในช่วงเย็นวันนี้เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันดิบครับทุกท่านราคาน้ำมันดิบเนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันดิบ Brent ราคาน้ำมันดิบ WTI ของทางฝั่งสหรัฐทีนี้ก็มีข่าวรายงานเข้ามาจากสำนักข่าวรอยเตอร์ครับกระผมเนี่ยได้ไปเปิดเจอเขาบอกว่าทางชาติอเมริการวมไปถึงชาติพันธมิตรเนี่ยอาจจะมีการปล่อยน้ำมันออกจากคลังสำรองเพื่อทำการชะลอความร้อนแรงของราคาน้ำมันดิบเวลาที่เราเจอข่าวแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกกับนักลงทุนนะครับว่าให้เฝ้าระวังสักนิดนึงโอกาสในการย่อตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดให้เห็นได้นะครับในเร็วๆนี้ การที่เราจะไปทำการบายที่สูงเนี่ยอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งครับทีนี้เรามาเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกันก่อนครับทุกท่านอันนี้เป็นข่าวใหม่นะข่าวเกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันย้อนกลับไปครับนักลงทุนอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับแบงก์ชาติออสซี่นะครับในช่วงของเมื่อวานที่ผ่านมาที่เขามีการประกาศอัตราดอกเบี้ยผมก็จะพานักลงทุนไปดูถ้อยคำแถลงก่อน ในส่วนของคุณฟิลิปโลนะครับผมผู้ว่าแบงก์ชาติของธนาคารกลางออสเตรเลียเขาได้กล่าวว่าอัตราเงินเฟ้อในหลายพื้นที่ทั่วโลกเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างมากเนื่องจากราคาพลังงานที่สูงขึ้นและก็ภาวะติดขัดที่เกิดขึ้นกับห่วงโซ่อุปทานในขณะที่ภาวะอุปสงค์พุ่งขึ้นอย่างแข็งแกร่งส่วนราคาสินค้าโภคภัณฑ์หลายประเภทยังคงมีการปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากสงครามในยูเครนรวมไปถึงขณะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์และรวมไปถึงกระแสคาดการณ์ที่ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นได้มีการเพิ่มสูงขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งครับที่ทำให้วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยสกุลเงินออสเตรเลียนะครับทุกท่าน ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเชิงลบมากมายเท่าไหร่เป็นเพราะว่าคำพูดจากธนาคารกลางนั่นเองแต่เมื่อคำพูดจบไปแล้วหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรือจะเป็นนิวซีแลนด์ดอลลาร์ก็ต้องไปขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดแล้วหากว่ามีปัจจัยลบจากยูเครนรัสเซียเข้ามาเนี่ยก็อาจจะสร้างแรงลบให้กับสกุลเงินดังกล่าวได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ทางฝั่งของนาโต้กันบ้างครับนักลงทุนเจ้าหน้าที่ขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เปิดเผยว่านาโต้เนี่ยอาจจะใช้มาตรการที่ 5 เพื่อรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาติสมาชิกขณะที่ความกังวลด้านไซเบอร์ที่เกิดขึ้นนะครับจากกรณีที่รัสเซียบุกยูเครนนั้นได้ลุกลามออกไปยังประเทศอื่นๆสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่ากลุ่มนาโต้เนี่ยได้พยายามสร้างความกระจ่างมาโดยตลอดว่าการโจมตีทางไซเบอร์ในระดับที่รุนแรงนั้นเข้าเกณฑ์ที่นาโต้จะใช้มาตรการที่ 5 ที่มีการระบุว่าการโจมตีสมาชิกประเทศใดประเทศหนึ่งจะถือว่าเป็นการโจมตีประเทศสมาชิกโดยรวมหรือไม่ อย่างไรก็ดีครับจนถึงขณะนี้สถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นการตั้งสมมติฐานอย่างกว้างๆเพราะว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ของนาโต้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่ากลุ่มพันธมิตรนาโต้ตระหนักดีถึงผลกระทบจากการดำเนินการทางไซเบอร์ที่มุ่งร้ายอย่างมีนัยสำคัญในสถานการณ์บางอย่างซึ่งอาจจะถือเป็นการโจมตีแบบติดอาวุธรูปแบบหนึ่งสำหรับแนวทางการตอบโต้ร่วมกันที่นาโต้จะนำมาใช้นั้นเนี่ยเราจะไม่รอคาดเดาว่าการโจมตีทางไซเบอร์จะเกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลร้ายแรงเพียงใดโดยรูปแบบการตอบโต้นั้นอาจจะรวมถึงมาตรการคว่ำบาตรทางการทูตและเศรษฐกิจมาตรการด้านไซเบอร์หรือแม้แต่การใช้กองกำลังแบบดั้งเดิมด้วยขึ้นอยู่กับลักษณะการโจมตีที่เกิดขึ้นไม่ว่าการโจมตีทางไซเบอร์จะรุนแรงตามเกณฑ์ที่จะใช้มาตรการที่ 5 หรือไม่ก็ตามชาติพันธมิตรนาโต้ก็มีสิทธิ์ตัดสินใจในทางการเมืองครับทุกท่านถัดจากข่าวนาโต้ครับนักทุนเราก็มาดูครับทางฝั่งของ สหรัฐนะครับนักทุนมีข่าวว่าเขาได้ทำการนะครับขับไล่ ในส่วนของตัวแทนจากทางฝั่งของรัสเซียออกจากนาโต้ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่ามองว่าเป็นภัยคุกคามก็แน่นอนแหละครับตอนนี้หลายๆฝ่ายใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัสเซียก็คงจะมีความระหวาดระแวงกันไปตามๆกันและนี่ก็คือข่าวที่เรานำมาเสนอกันครับทุกท่านสวัสดีครับ